ช่วง Happy Health ใส่ใจในสุขภาพ สนับสนุนโดย โรงพยาบาลบางปะกอก เก้า International
เสาร์นี้ค่ะ Happy Health ใส่ใจในสุขภาพ เรามารู้เรื่องราวของการได้ยินนะคะของเด็ก เรามีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้าน โสด ศอ นาสิกวิทยา เรื่องการได้ยินในเด็ก แพทย์หญิงพัตราภรณ์ ตันไพจิตรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ที่คุณหมอบอกว่าการได้ยินในเด็ก แปลว่าเด็กตั้งแต่แรกเกิด หรือว่าเด็กอยู่ในท้อง
ปกติอ่าเด็กที่อยู่ในท้องแม่อะค่ะประมาณสามสิบสอง
ค่ะ
สัปดาห์เนี่ยการได้ยินเขาจะสมบูรณ์เต็มที่แล้ว
ค่ะ ค่ะค่ะ
ทีนี้พอเขาเกิดมาคลอดออกมาปุ๊บเราก็ต้องการให้เขาได้ยินสมบูรณ์เต็มที่เพื่อที่เขาจะได้มีพัฒนาการที่ปกติ
อืม ค่ะ
ค่ะค่ะ
อ่า ทีนี้ทำไงคะ ที่จะให้เขารู้ว่าเขาปกติหรือเปล่า เขาได้ยินไหม หรือยังไงคะคุณหมอ
ปกติเอ่อส่วนมากเนี่ยค่ะในโรงพยาบาลทั่วๆไปเนี่ยจะมีการตรวจคัดกรองการได้ยินก่อนที่เราจะปล่อยให้เด็กคนนั้นกลับบ้านไปพร้อมแม่
อืมอืม
ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเด็กบางคนมีปัญหาเรื่องของว่ามีการนอน ไอ ซี ยู ตอนที่อยู่โรงพยาบาลหรือว่ามีตัวเหลืองต้องเติมเลือด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าแม่ติดเชื้อ
หรือไปอยู่ในตู้อบ
อยู่ในตู้อบใช่แม่ติดเชื้อตอนก่อนที่จะคลอดเชื้อบางตัวหรือว่ามีประวัติว่าเออมีญาติบางคนมีการสูญเสียการได้ยินเมื่อโตขึ้นหรือว่าสูญเสียการได้ยินตั้งแต่แรกคลอด
อืมอืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
อ่าน้ำหนักตัวน้อยกว่า หนึ่งพันห้าร้อยกรัม
อืม อืมอืม
อ่าภาวะพวกนี้หรือว่าลักษณะใบหน้ารูปหน้ากะโหลกศีรษะผิดปกติหรือว่ามีเรื่องของเอ่อเยื่อหุ้มสมองอักเสบพวกนี้เราเราต้องช่วยเขาอะค่ะก็คือต้องให้เขาได้ยินได้เต็มที่ก็คือก็เลยมีการตรวจคัดกรองการได้ยิน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
เพื่อให้การช่วยเหลือเนี่ยทันเวลาที่เขาจะเริ่มพูด
เอาละเมื่อตรวจคัดกรองรู้ละ เป็นละ
อืม
อ้าว รักษายังไงคุณหมอ
รักษายังไง การรักษาเนี่ยขึ้นอยู่กับว่าพยาธิสภาพของเด็กเป็นอย่างไร เช่น
ค่ะ
ถ้าเกิดสมมุติว่าเด็กหูหนวก หูหนวกหมายถึงว่าที่ เก้าสิบ เดซิเบล ไม่ได้ยินแล้ว
อืม
อันนี้ก็คือต้องมีการพิจารณาเรื่องของประสาทหูเทียม
ค่ะ
ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเด็กมีปัญหาแค่การได้ยินบกพร่อง ก็คือเราเรียกว่าหูตึง ซึ่งแบ่งเป็นน้อยปานกลางมาก
อืม
เราก็จะมีการใส่เครื่องช่วยฟังให้เด็กก่อนที่ หก เดือน
ค่ะ
เพื่อที่จะฝึกเด็กให้เขาได้ยินบ้าง เมื่อเด็กได้ได้ยินเนี่ย เด็กก็จะสามารถพูดโต้ตอบกับคนอื่นได้
อืม
ค่ะแล้วก็เด็กก็สามารถพัฒนาเรื่องของกล้ามเนื้อได้ตามปกติ
อืม ค่ะ
ค่ะ
อืมอืม
ทีนี้หลังจากนั้นเนี่ย ถ้าเกิดสมมุติว่าเราใส่เครื่องช่วยฟังไปละ เด็กคนนั้นก็ยังพัฒนาการไม่ปกติ เราก็ต้องประเมินการได้ยินอีกซ้ำอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเขาถึงขนาดที่หูหนวก ก็ต้องประเมินเรื่องหูชั้นในเขา เพื่อที่เราจะแก้ไขเรื่องของประสาทหูเทียมให้เขาค่ะ
อืม วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอเป็นอย่างสูงนะคะ เรื่องของการได้ยินในเด็ก ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Happy Life กับคุณหรีด